เป็นเวลากว่า หก วันแล้วค่ะที่พนักงานดับไฟป่ากว่า สองร้อย นาย เข้าไปปฏิบัติการดับไฟป่าที่ลุกลามในอุทยานแห่งชาติออบหลวง ปฏิบัติภารกิจกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ นายชัชวาลทองดีเลิศ ประธานสภาลมหายใจเชียงใหม่ให้ความเห็นว่า อุทยานแห่งชาติออบหลวงมีพื้นที่กว้าง และมีคนที่อาศัยอยู่กับป่าเป็นจำนวนมากค่ะแม้ว่าที่ผ่านมาภาครัฐจะนำแอปพลิเคชันไฟดีเข้ามาช่วยบริหารจัดการ โดยเฉพาะเรื่องการเผา แล้วก็สร้างความเข้าใจกับชาวบ้าน แต่อาจจะยังเข้าไม่ถึงกลุ่มคนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล จึงขาดการมีส่วนร่วมของชาวบ้าน หลังจากนี้ภาครัฐควรจะต้องนำบทเรียนดังกล่าว ไปดำเนินการเพื่อเฝ้าระวังป้องกันในพื้นที่ป่าจุดอื่น
แถว แถวฮอดแถวที่ลึกๆอย่างนั้นเนี่ย เป็นชุมชนที่อยู่กับป่าแท้ๆเราเรียกว่าอะไรดี ชุมชนที่อยู่กับป่าแท้ๆและอยู่ห่างไกลปืนเที่ยง นะเพราะฉะนั้นบริบทมันไม่เหมือนในเมืองนะไม่เหมือนในเมืองการรับรู้ข่าวสารข้อมูลอะไรต่อมีอะไรมันก็รวดเร็วใช่ไหม แต่เข้าใจว่าปีนี้ จริงๆทางจังหวัดมีแนวนโยบายที่ดีนะ มีแนวเรื่องการจัดการบริหารเชื้อเพลิงเรื่องการมีส่วนร่วมเรื่องการวางแผน แต่เข้าใจว่า กระบวนการมีส่วนร่วมอาจจะยังไม่เข้มข้นพอหรือว่า อาจจะอยู่ในระดับแกนนำเฉยๆยังไม่ลึกลงไปถึงชาวบ้านที่อยู่ ที่อยู่ในป่าแท้ๆหรือว่าชาวบ้านที่อยู่ไกลพื้นที่แท้ๆเนี่ยยังไม่ถึง
ด้านนายทศพลเขื่อนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าไฟในพื้นที่โซนใต้ทั้งอำเภอฮอดแล้วก็รอยต่อของอำเภอแม่แจ่มและอำเภอจอมทองนั้นมีสาเหตุมาจากน้ำมือของมนุษย์ครับ จำแนกได้หลายปัจจัยนะครับอันแรกก็คือไฟจากความเชื่อและพฤติกรรมเดิมที่ฝังลึกเช่นการเผาเพื่อหวังให้เกิดผักหวานป่าเห็ดถอบไข่มดแดงหรือว่าเผาให้ป่าโล่งสะดวกในการเข้าไปหาของป่าครับซึ่งจะต้องมีการปรับเปลี่ยนค่านิยมนะครับแล้วก็สร้างอาชีพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกอันหนึ่งก็คือไฟจำเป็นครับที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่ให้ผู้ที่จำเป็นต้องใช้ไฟสามารถยื่นขออนุญาตเจ้าหน้าที่หรือระบบไฟดีแต่ปัญหาก็มาจากความไม่เข้าใจในนโยบายครับขาดความร่วมมือกับชุมชนทำให้มีการลักลอบจุดไฟด้วย
มีไฟจากความเชื่อ ไฟจำเป็น แล้วก็ไฟแค้นค่ะ ท่านเปรียบเทียบว่าหมายถึงขบวนการลักลอบหาผลประโยชน์ของกลุ่มนายทุน ผู้นำ แล้วก็ชาวบ้าน ทำให้เกิดความขัดแย้ง ซึ่งอันนี้ต้องใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเข้มงวด แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายท่านเปรียบเทียบเรียกว่าไฟอิจฉาริษยา คือมองว่าการสนับสนุนเงินทุนดับไฟป่าให้กับหมู่บ้านที่เกิดจุดความร้อนมาก อาจทำให้เกิดความน้อยใจในหมู่บ้านที่ไม่ได้จึงสร้างสถานการณ์เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีปัจจัยเรื่องงบประมาณ ระเบียบกฎหมายการกระจายอำนาจล่าช้า และสภาพภูมิอากาศไม่เป็นใจ ที่อาจจะส่งผลให้มีการเร่งจุดไฟร่วมด้วย